สวัสดีครับ พรเจริญเครื่องจักรกลครับ เราพาทุกท่านมาดูการทำงานจริงของเครื่องตัดหญ้าริมทาง ไหล่ทาง PTO RIM MOWER รุ่น 1.2 เมตร ใบวาย หลังจากติดตั้งตรวจสอบระบบ และเตรียมความพร้อมทุกจุดเรียบร้อยแล้ว วันนี้คือช่วงเวลาสำคัญกับการนำเครื่องลงทดสอบจริงที่หน้างานครับ นี่คือพื้นที่ในจังหวัดร้อยเอ็ด พื้นที่จริง สภาพจริง ทุกการตัดคือของจริงทั้งหมด เรานำเครื่องลงจุดปฏิบัติงาน เพื่อให้ลูกค้าเห็นประสิทธิภาพแบบชัดเจนตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มตัด เมื่อเครื่องเดินหน้า ระบบ PTO ส่งกำลังได้อย่างนุ่มและนิ่ง โครงสร้างเครื่องมั่นคง ควบคุมง่าย และใบวายของ RIM MOWER ทำงานได้โดดเด่นมากครับ ทั้งความคม ความไว และความสามารถในการตัดหญ้าริมทางที่มีระดับความสูงไม่สม่ำเสมอ ผลลัพธ์ที่ออกมาหญ้าถูกตัดออกอย่างเรียบเท่ากันตลอดแนว สวย คม และได้มาตรฐานงานภาคสนามจริง นี่คือเหตุผลที่ทีมงานของเราต้องพาเครื่องลงสาธิตทุกครั้ง เพราะเราอยากให้ลูกค้าได้เห็นว่าเครื่องที่เราออกแบบ ผลิต และประกอบด้วยความตั้งใจ สามารถทำงานได้ดีจริงในพื้นที่ของท่าน พรเจริญเครื่องจักรกลไม่ใช่แค่ขายเครื่อง แต่เราส่งมอบความมั่นใจว่าเครื่องของท่านพร้อมใช้งานจริงในทุกพื้นที่ ขอบคุณลูกค้าจังหวัดร้อยเอ็ดที่ไว้วางใจเครื่องรุ่นนี้นะครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม และพบกันใหม่ครับ